การจัดการการตลาดสินค้าเกษตรด้านราคาครับ ตอนที่สองก็เป็นเรื่องของการกำหนดราคาสินค้าเกษตร โดยคำนึงถึงความต้องการของตลาด นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการคำนึงถึงความต้องการของตลาดเนี่ยก็มีการกำหนดในราคาในสองแนวทางนะครับ ก็คือการกำหนดราคาโดยคำนึงถึงความยืดยืดหยุ่นของอุปสงค์ของตลาดนะครับต้องพิจารณาถึง ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ส่วนอันที่สองก็คือเป็นการพิจารณาโดยคำนึงถึงผลิตภัณฑ์นะครับ คุณค่าของผลิตภัณฑ์ในสายตาของลูกค้านะครับ เป็นประเด็นที่สอง เรามาดูในประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคานะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียก price elasticity นะครับ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาเนี่ยก็มีสูตรคำนวณนะครับ โดยที่ใช้ในเรื่องของสัดส่วนของอัตราการเปลี่ยนแปลงของ ปริมาณ อันนี้หมายถึงปริมาณการซื้อของสินค้านะครับ แล้วก็เทียบกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า หากมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของราคาจะกระทบต่อปริมาณการซื้อเป็นปริมาณนักมากน้อยเพียงใด เรามาดูตัวอย่างในสินค้ากอนะครับ สินค้ากอจัดว่าเป็นสินค้าที่มีความยืดหยุ่นต่อ อุปสงค์เนี่ยมากนะครับ ความยืดหยุ่นมากหมายถึงว่ามากเมื่อคำนวณแล้วมีอัตราที่มากกว่าหนึ่งนะครับ ก็หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงต่อราคานะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณมากนะ การเปลี่ยนแปลงหนึ่งหน่วยของราคาทำให้ปริมาณที่เกิดขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมาก ยกตัวอย่างเช่น ราคาเดิม สิบห้า บาท หากมีการลดราคาเหลือ สิบ บาทนะครับทำให้ปริมาณการซื้อเปลี่ยนแปลงจาก ห้าสิบ บาท ไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นักศึกษาจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น เกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ จาก ห้าสิบ หน่วยไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนในสินค้าขอนะครับ สินค้าขอนี่มีความยืดหยุ่นเมื่อเปรียบเทียบแล้วกับสินค้ากอเนี่ยมีความยืดหยุ่นน้อยกว่านะครับ หรือมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูการเปลี่ยนแปลงของราคาจากเดิม สิบห้า บาทนะครับ เช่นเดียวกับสินค้ากอนะครับ หากมีการลดราคาเช่นเดียวกับสินค้ากอไปเป็น สิบ บาทนะครับ จะเห็นว่าปริมาณความต้องการในการซื้อเนี่ยนะครับ จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ หน่วยไปเป็น หกสิบ หน่วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านของปริมาณที่น้อยกว่านะครับ ในสัดส่วนของราคาที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการกำหนดราคาโดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นของ ตลาดนะครับ ที่มีต่อสินค้าแต่ละชนิดเนี่ย หากว่ามีความยืดหยุ่นมากนะครับ ก็แสดงว่าผู้บริโภคมีความอ่อนไหวต่อราคามาก ในแนวทางการกำหนดราคาก็ควรกำหนดราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าสินค้านั้นมีความยืดหยุ่นต่ออุปสงค์นั้นน้อยนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็การกำหนดราคานั้นก็สามารถที่จะกำหนดราคาที่ค่อนข้างสูงได้ นะครับ เรามาพิจารณาในประเด็นที่สองนะครับที่คำนึงถึงความต้องการ ของตลาดนะครับก็คือการกำหนด ราคาโดยคำนึงถึงคุณค่าผลิตภัณฑ์ในสายตาของลูกค้านะครับซึ่งการประเมินนะครับในการกำหนดราคานั้น ก็สามารถพิจารณานะครับจากการยอมรับของตลาดต่อระดับราคานั้นโดยตรงนะในประเด็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองนั้นก็หรือประเด็นที่สองอาจจะพิจารณาให้ละเอียดลงนะครับโดยการประเมินคุณค่าจากการรับรู้โดยตรงนะครับ ในประเด็นที่หนึ่งนั้นก็ก็จะเป็นการ พิจารณาโดยตรงนะครับโดยการไปสอบถามหรือสำรวจตลาดเป้าหมายผู้บริโภคว่าระดับราคาที่กิจการได้กำหนดในผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอันเนี้ยนะครับมี ระดับที่เหมาะสมและการยอมรับมากน้อยเพียงใด ส่วนอันที่สองนะครับก็จะขอยกตัวอย่างในเรื่องของการประเมินคุณค่าจากการรับรู้โดยตรงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีการพิจารณานะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับข้าวหอมมะลินะครับในสามผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการแข่งขันซึ่งกันและกันโดยมีการให้คะแนนรวมนะครับทั้งสามผลิตภัณฑ์เท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ถามผู้บริโภคนะครับว่าในสายตาของเขาในสายตาของผู้บริโภคเนี่ยหากมีหนึ่งร้อยคะแนนจะให้ผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดเนี่ยนะครับเป็น คะแนนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับซึ่งรวมกันทั้งสามเนี่ยทั้งสามชนิดนะครับจะได้คะแนนทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนน ตัวอย่างนี้นะครับถ้าไปสำรวจผู้บริโภคสมมุติว่าข้าวหอมมะลิโดยทั่วๆไปนะครับได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะครับซึ่ง ในสายตาของผู้บริโภคนั้นมีคุณค่าเพิ่มขึ้นมากกว่าข้าวหอมมะลิทั่วๆไปนะครับจึงให้คะแนนทั้งหมดสามสิบสามคะแนนส่วนข้าวหอมมะลิ ทุ่งกุลาร้องไห้แต่ผลิตด้วยระบบเกษตรอินทรีย์นั้นก็มีคุณค่าที่เพิ่มสูงขึ้นในสายตาผู้บริโภคนะครับก็จะได้ให้คะแนนสูงสุดนะครับเป็นสี่สิบคะแนนนะครับเมื่อเราได้ ความนึกคิดนะครับของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดนี้แล้วนะครับเราจึงมาหาสัดส่วนในเรื่องของการกำหนดนะครับราคาที่คำนึงถึงถึงความรู้สึกนึกคิดของลูกค้านะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าข้าวหอมมะลิโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับที่ขายกันอยู่กำหนดราคาเก้าสิบบาทหากกิจการที่ผลิตข้าวหอมมะลินะครับ จากทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยนะครับที่มีคุณค่าเพิ่มขึ้นก็จะหาสัดส่วนนะครับจากคะแนน โดยใช้ ข้าวหอมมะลินะครับคะแนนของข้าวหอมมะลิทั่วไปเนี่ยเป็นฐานนะครับ และโดยตั้ง คะแนนนะครับของข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะครับสามสิบสามหารด้วยยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ หนึ่งจุดสองสอง ก็ถือว่าเป็นคุณค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสองสอง เท่านะครับจากข้าวหอมมะลิทั่วไป ถ้ามาคิดที่เป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์จากทุ่งกุลาร้องไห้นั้นซึ่งมีคุณค่ามากกว่า ทั้งสองชนิดก็จะเป็น สี่สิบ หารด้วย ยี่สิบเจ็ด เพราะเราใช้ข้าวหอมมะลิทั่วไปเป็นฐานในการคิดนะครับก็จะหารด้วย ยี่สิบเจ็ด ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่แปด เท่าของข้าวหอมมะลิโดยทั่วๆไปสรุปแล้วก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อจะคิดในการกำหนดราคานะครับก็จะเท่ากับ เก้าสิบ นะครับก็คือราคาของข้าวหอมมะลิโดยทั่วไปคูณด้วยนะครับคุณค่าที่เพิ่มขึ้นก็คือ หนึ่งจุดสองสอง ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับส่วนข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งกุลาร้องไห้ก็จะคูณด้วย หนึ่งจุดสี่แปด จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับในการคำนวณ อีกการคำนวณอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะใช้นะครับเรื่องของปัจจัยในด้านของการตัดสินใจซื้อของข้าวหอมมะลินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการคำนวณที่ละเอียดลงไปในคุณสมบัติของตัวสินค้าเช่นความความหอมนะครับของข้าวหอมมะลินะครับความนุ่มความปลอดภัยและแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือโดยการให้น้ำหนักคะแนนนะครับ โดยที่คะแนนรวมเท่ากับหนึ่งร้อยแล้วก็ให้น้ำหนักคะแนนในแต่ละองค์ประกอบนะครับที่ใช้ในการตัดสินใจซื้อนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการให้คะแนนนะครับในแต่ละองค์ประกอบนะครับสำหรับข้าวผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิทั้งสามชนิดนะครับในแต่ละรายการนะครับแล้วก็คำนวณด้วยวิธีการถ่วงน้ำหนักนะครับโดยการเอาน้ำหนัก ไปคูณกับคะแนนของผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆและก็ รวมนะครับหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักรวมนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยที่ได้ในแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นเราเรียกว่าคุณค่าของการรับรู้นะครับซึ่งเป็นค่าร้อยละนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคำนวณเช่นเดิมนะครับโดยการที่นำสัดส่วนของข้าวหอมมะลิโดยทั่วๆไปเป็นฐานในการคิดนะครับจากเดิมเมื่อวิธีที่แล้วนะครับเราใช้ ยี่สิบเจ็ด คราวนี้จะเหลือ ยี่สิบห้าจุดหกศูนย์ อย่างนี้เป็นต้นและก็คำนวณด้วยวิธีการเดียวกันนะครับผลลัพธ์ก็จะได้ข้าวหอมมะลิทั่วไปที่ราคาที่ตลาดเป็นผู้กำหนดอยู่แล้วก็คือ เก้าสิบ บาทส่วนราคาข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทและข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งกุลาร้องไห้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ การกำหนดราคา สินค้าเกษตรนะครับโดยคำนึงถึงความต้องการของตลาดนั้นก็ต้องพิจารณานะครับโดยสรุปแล้วต้องพิจารณาในสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคานะครับในสินค้าชนิดนั้นมีมากน้อยเพียงใดถ้าหากว่ามีความยืดหยุ่นมากการกำหนดราคา ขั้นที่สูงขึ้นเนี่ยนะก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อ การดำเนินงานของกิจการนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือดูในเรื่องของการรับรู้ในสายตาของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ว่ายอมรับระดับราคาของสินค้าเป็นเท่าไหร่หรือว่าพิจารณาถึงองค์ประกอบในด้านของการตัดสินใจในการซื้อสินค้า ในสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆครับ